สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ไอ จี กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับผม กลายเป็นเพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติ๊กชื่อไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมกันอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นคำสั่งต่างๆนะครับผมมาที่ด้านบนนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะเป็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนค่าเงินปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินตรงนี้นะฮะสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็จะไม่มีกันนะฮะเดี๋ยวเราว่ามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผม โดยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลายช่องทางในการเลือกเติมเลยนะครับผมช่องทางแรกก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code สำหรับทุกธนาคารเลยนะครับต่อมาจะเป็นแอปธนาคารแนบสลีปนะครับอังเปา Wallet ชิลเพลย์นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์ Ethereum ก็สามารถนำมาใช้งานกันได้นะครับ แต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะฮะเพื่อนๆก็อ่านกันก่อนได้นะครับผมส่วนทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับอยู่ด้านนี้เลยเราลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับสำหรับการเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันเลยเลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงินพอ คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่ Instagram ด้านบนนะครับผมมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับเลื่อนมาด้านล่างหาคำว่าเพิ่มยอดวิว Reels นะครับผม มาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เลือกนะครับผมก็จะมีเลขราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่แตกต่างกันไปก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับ มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของคลิป Reels นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับมาวางที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะส่วนปริมาณก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับ ก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบล้านเลยนะครับ ก็เราเข้ามาที่หน้า ไอ จี นะครับผมในตอนนี้ที่โพสต์นะครับมียอดวิวอยู่ที่สิบสามวิวนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับ มา copy ลิงก์โพสต์นะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับใส่ปริมาณเข้าไปผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน แล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะฮะ ก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆก็มาคลิกตรงนี้นะครับที่นี่ได้เลย ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับที่ว่าเราดำเนินการด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับผมหรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับในหน้านี้ก็โชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะฮะเพื่อนๆมากดที่หน้าแรกหรือคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมจะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับกดเข้ามาก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหานะครับ อย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปเนี่ยก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับผมมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันเลยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับ เรามาเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์คลิป Reel นะครับมียอดวิวอยู่ที่สิบสามวิวนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ สิบสามวิวขึ้นมาเป็นสามสิบเจ็ดนะครับผมก็กำลังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าหากช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดวิวขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมที่มีอยู่สิบกว่านะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด วิวที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่มียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆหลายสิบยอดเลยนะครับผมก็ไม่ต้องตกใจมานะครับก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองครับ ในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ